นี่นะครับผมมาดูกับดัก นี่นะครับ เราเจอแล้วครับ มาดูหนูนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห
ตัวเริ่มนี่
สุดยอด นี่นะครับผมคันแรกผ่านไป จะใหญ่มาก ได้แล้วนะครับผม
โดนแล้วครับ
ตัวเล็กนะครับผม นี่นะครับผม
ดูอยู่วะ
สวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้ผมจะมาดักหนูไร่นานะครับผม ต่อที่ EP ก่อนนะครับผมที่ผมมาดักแล้วได้หนู2ตัว ก็ปรากฏว่า จุดนั้น ที่ใหม่นะครับผมแต่หนูน่าจะ ไม่ออกหากิน ทุกวันนะครับผมเป็นบางช่วงบางตอนนะครับผม ก็วันนี้
ก็วันนี้จะมาแก้มือ
ผมจะมาแก้มือใหม่นะครับผม ที่ผมดักได้2ตัวจะอยู่ช่วงนู้นนะครับ ก็มาดูว่าผมจะดักหนูยังไงนะครับผม ดึกนิดนึงนะครับผม ก็มาดูว่า จะการดักหนู
ไปกันเลย
ต้องดักยังไงนะครับผมโอเคครับ
ฮัลโหล นี่นะครับวัน
ครับอันนี้อันแรกของเรา
นี้มาดักหนูนะครับ อันแรกของ น้องยุทธนะครับ
ใช่มันกินหรือเปล่าวะพี่ คุณนี่ดอลลาร์นี่
ไปดู เขาดักยังไงครับ
มาดูกันนะครับว่า ใครอยากรู้วิธีดักก็เม้นมานะครับ
ครับได้แล้วหนึ่งอัน ไปต่อกันเลย
นี่นะครับผมมาดูรอยหนูนะครับ
ก็มันติด
ดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมการดักหนู
รอยขุดใหม่ๆเลยนะครับทุกคน
ใหม่กว่านี้ไม่มีอะ
ตอนนี้นี่นะครับวิธีดัก
เซียนยุทธ
ก็ตอนที่ ดักนี้ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวบางทีหลุดมือดิก นิ้วนี่
นะครับผมมาดูการดักหนูของเรานะครับผมได้ตั้งแต่คลิปก่อนนะครับผมได้แค่2ตัวนะครับผมมาดูคลิปนี้ครับจะได้กี่ตัวครับ นี่นะครับผมแต่เขาปล่อยน้ำอยู่เขาปล่อยน้ำด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะดับได้หรือเปล่า นี่นะ ผมจะดับไว้ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ รอยหากินของหนูนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะดักไว้ประมาณนี้ แล้วก็มัดเชือกกับ หญ้านะครับ เพื่อให้ไม่ให้ถ้าโดนหนูแล้วไม่ให้หนูหนีไกลไปไกลนะครับ บางทีนี่หนูไม่ตายนี่ กระดักหายเลยนะครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับโอเคไปต่อครับดูต่อครับ
ไม่รู้ว่ามีคนมาดักหรือยัง แต่ดูจากรอยแล้วนี่น่าจะมีแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวเรามาดู นะครับว่ารอย มันจะใหม่หรือจะเก่า
รอยมันอะไรรอยหนู
รอยหนูไง นี่
เรา จะเปิดทางให้มันนิดหน่อยนะ เราจะเอาไว้ตรงนี้เลย แน่นเลยวะ
ตัวเขาดิ
นี่นะครับเราจะเก็บไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเชือกมัดไว้ตรงนี้ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับทุกคนเราก็มาเจออีกหนึ่งที่นะครับที่นี้สวยๆงามๆเลยเฮ้ยมึงเรามาดูหน่อยดิ มาส่องให้คนดูหน่อยดิ เข้าไปทางนู้นน่ะเห็นป่ะมาเอามาหน่อย นี่นะครับทุกคน ที่มันสวยๆงามๆเลยเนี่ย นี่ ใหม่ๆเลยทุกคนเฮ้ย เอาไป นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับเราจะใส่แล้วนะครับ
ดูดิ
เราดักไว้ตรงนี้ ตรงนี้เลยทุกคน ดักไว้แบบนี้เลย เอาเข้า ต้องทำให้มันสมจริงฮะ
<laughs>
อันนี้มีคนมาตัดหรือหนูกัดก็ไม่รู้นะ
หนูกัดดิ
เจออีกหนึ่งอันแล้วนะ หนูมันมีนะทุกคนแต่คนเขาปล่อยน้ำอ่ะ ต้องมาดูว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้อันนี้โคตรแน่นเลย บูเคซ่าก็เก่าแล้วนะครับดูดิ ไม่รู้ยืดต่อวิ่งหรอ อะไรวะมือกล้องถามอะไรวะ
กูถามตรงที่มึงพูดอะไอ้เหี้ย
กูพูดผิดตรงไหน
ผิดทุกตรงอะ
เอาไว้ตรงนี้แหละ
นี่นะครับที่
กินก็กินไม่กินก็กินนะ
กินก็กินแต่ไม่กินก็กินนะ
เอาวีเดี๋ยวเอาวีว่าเดี๋ยวเอาหน่อยดิ ให้ดอนหน่อยทีเลยดิเนาะเดี๋ยวดิ
นี่นะครับตอนนี้เราก็เจอรอยใหม่แล้วนะครับเห็นขี้มันเลยนะครับ
เซียนดักหนู เฮ้ยกูเปิดติดกันหน่อย ที่ดักหนูเสร็จนี่ไปหาผู้สาวกองนี่บอก
ที่ไหน
เนี่ยบ้านเขาอยู่เนี่ย
ที่ไหนวะ
อะไร
ขอนั้นหน่อยเหยื่อก็เหยื่อหน่อย
เดี๋ยวอะไรขอกระโปงดีวะ
ขอเหยื่อ มือนะมือนะ
มาดูนะครับถ้าดูนี่ตาย
แป๊บนึงนะยึดถือก่อนนี่ถือกล้องก่อน
ผมไม่กูถือกูไม่กล้าถือแล้ว
มาต่อ
ขี้หนูนี่เก่าแล้วนะครับทุกคน
นี่ครับนี่ขี้ครับเดี๋ยวนี่ไง
ขี้หนูนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วมันปลูกให้
อ่านไม่แน่พออ่านบ้านเดี๋ยวที
มันเป็นสีขาวแล้วมันไม่สีดำสีเขียวแล้ว
โดนกับน้ำไงน้ำ
โอ้แม่ที่เราจะ เด็กมันเบลยังไงไม่รู้
นี่นะคนนี้โดนผู้หญิงทิ้งมา
ใช่ครับ
ร้องไห้ ทุกวันทุกคืนโอ้โห
โอ้โหช่วยวีเด้อตกใจ
ตกใจปู
ตกใจปูนี่แหละ
อาการหนักเลยนะตกใจปู
ปู มีรูปูไหม หรือว่ารูงู
เยอะลุงไม่เอาแล้ว
<laughs>
ไป
ไปนะครับ
เอาใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้เพิ่งดักไว้แล้วมันก็โดนแล้วหนึ่งตัว
บ้าจริงว่ะ โดนมือหรอ
โดนหนึ่งตัวนี่เกือบโดนผมนะไม่ใช่โดนหนู ผมก็เป็นหนึ่งตัวเหมือนกัน
เกือบจะโดนขาตัวเองนะเนี่ย
พอแล้วเนี่ย วีเราบือนี่มันย่อยนะ ไปพอไว้ Let's go Lotus
<laughs> นี่นะครับ
เฮ้ยอันนี้ก็ใหม่นะทุกคนเดี๋ยวผมดักไว้หนึ่งอัน ดักให้หมดเลยนะเนี่ย น่าจะมีหลายตัว
<laughs> มันใกล้กันเกินไปเปล่าหยุด
ไม่เป็นไร หนูมันไม่ได้วิ่งแค่ตัวเดียวมันวิ่ง มันเคยเห็นหรือเปล่าวะ กูใส่หนึ่งอันได้สองตัว นั้นนี่เขาเรียกว่าเทพ
มันมีน้ำอยู่เลย
เดี๋ยวนี้มีวิวด้วย
นี่นะครับ โอเคแล้วพักอย่างหยุด เชียได้มุงก้อน นี่ครับวิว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  วิวสวยไหมครับทุกคน ดูดิครับ
เขาว่ากันว่าวิวกับธรรมชาติสวย แต่คงสู้ผมไม่ได้อะ ผมนี่ชนะทุกสิ่งอ่ะ เกิดมาหล่อแล้วก็เงี้ย ผมหลับท้อเลย อะไรวะไอ้เหี้ยมึงทิ่มแต้ม
มันทิ่มแต้ม
ทิ่มแทงตากู
ไม่ได้ทิ่มตานะมาทิ่มแต้ม
ปอลูกซอยเราหนอนรักตัว
นี่ครับไปต่อนะครับ
ไป
ยังมี
เราเจอรอยตีนหนูนะฮะ
เจออีกแล้ว
เจอตีนหนูอีกแล้วนะครับมาดูกัน มาส่องให้เพื่อนๆดูหน่อยดิ รอยตีนหนูมันเป็นยังไง นี่นะครับตีนหนูเห็นหรือเปล่า
นี่นะครับรอยตีนหนู
อันนั้นไม่ใช่เว้ย เนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวส่องให้ดู
นี่
นี่นะครับรอยตีนหนูแล้วมันก็จะมาทางนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นหรือเปล่า เราดักไว้ตรงนี้เลย ขอให้มาอีกนะฮัลโหล มาทุกคืนก็ได้หนู เรียบร้อยแล้ว
ปียันเช้านะครับผมมาดู กับดัก เมื่อวันนะครับผมที่เราดักไว้มาดูว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาใส่นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวก็ออกแล้ว มาดูนะ
นี่นะครับบรรยากาศ
มาแก้มือนะครับผม
ไปกันเลย
ดูนะครับผม เข้ามาดูนานี่ผมว่านี่ถ้าโดนหนูนี่หายหมดแล้วครับ
ไม่เหลือ ไป ขอที่ละ
นี่นะครับผมมาดู กับดักคันแรกนะครับ ที่เราดักไว้เมื่อวานมีน้ำด้วยนะเมื่อวานไม่รู้ว่าวันนี้จะโดดไหมครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่จมูก กระดักหาย กระดักหายไว้จมูก
กระดาษหาดีๆเลย
กระดักหายครับผมทุกคนไปไหนครับเรามีไหม มีไหม
คิงมัดไว้ที่ไหน
นี่อยู่นี่แหละ
เชือกเหรอ
ไม่ได้มากไว้ด้วย จบเลย ไม่ได้มากไว้ด้วย
ที่
ไม่รู้ว่าเขาจะ
ที่
นี่นะครับผมมาดูกระดัก นี่ครับเราเจอแล้วครับมาดูหนูนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห
ตัวเริ่มนี่
สุดยอด นี่นะครับผมคันแรกผ่านไปโอ้โห จัดตรงนู้นนะครับผมนี่นะครับผมมาถึงตรงนี้เลยนะ
จากเมื่อกี้ ตรงนี้
ไปเดี๋ยวไปดูของผมบ้าง
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้
สุดยอดนะครับผมไปดูต่อนะครับ ดึงออก2คันแล้วนะครับผมได้ตัวเดียว นี่นะได้อยู่ตัวเดียว
อันนี้ก็ไม่โดน
นี้ โดนไหม
ไม่โดน เห็นหรือเปล่า
เห็นครับนี่นะครับผมไม่โดนนะครับ เห็นไหมครับ ว่างเปล่าครับ โอเคครับไปต่อครับ
นี่นะครับเราเจอของเราแล้วแต่มันไม่โดนนะครับทุกคน มัน ยังไงอะ
มันหมดได้กี่ <laughs> ทะเลแหละสลายยาวที่ยาบุลาตอซาบะ มันกับปัน
บูว่าดิ ก็ เป็นนกก็หรอ
บู
ของทำไม่แก้วเลยวะเพื่อนตัวนี้กัน
อันนี้ก็ได้หนึ่งอันนะฮะ
โดนหรือเปล่าวะ เอาโดนด้วยวะ ยื้อวาแมนะฮะอันนี้ยื้อโดดิ
ยื้อ ลูกชิ้นใหญ่
หน้าเหมือนมึงเลยวะเฮีย
<laughs> บอบ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเราก็ได้แค่2ตัวครับ เหมือนคลิปก่อนเลยครับผมเราก็ได้2ตัว
แค่จอด
แต่
พลาดหนึ่งเดียว
โคตรเยอะ
รอยกินนี่โหเยอะมากนะครับผม รอยกินเยอะแต่ หนูจะน่าจะไม่ออกมา
ทุกวันนะทุกคน
ทุกวันนะครับ ออกมาเป็นช่วงบางตอนนะครับผมเพราะว่า ก่อนที่เราจะมาดักน่าจะมากินก่อนแล้วน่าจะ หิวน่าจะยังไม่หิวนะครับผมเดี๋ยวไม่ออกมาหากินโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง SUBANG SOO ด้วยนะครับผม
ก็กระดิ่งด้วยนะครับ
คลิป ครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดี
ดูหนูหน่อยดิ
สวัสดีครับ
ครับ นี่
นี่นะครับที่ที่เรามาดัก
Let's go กลับบ้าน Let's go รถตัก